สวัสดีครับพบกับผมบ๊อบบี้ เอ บี Premium Motor นะครับในช่วงขับไปขายไปนะครับช่วงนี้นะครับวันนี้นะครับผมจะนำเสนอเจ้ารถ MINI Cooper นะครับรถที่สาวๆนะครับหรือว่าวัยรุ่นเนี่ยชอบมากๆนะครับเพราะขี่แล้วดูเป็นคุณหนูนะฮะขี่แล้วดูไฮโซนะครับสวยขนาดไหนสมบูรณ์ยังไงเป็นยังไงรายละเอียดไปดูในคลิปครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในทีละส่วนนะครับส่วนด้านหน้าของเขานะครับมินิคันนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับเป็นรถปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก รถมือเดียวรถศูนย์มิเลเนียมนะครับออกที่เอกมัยนั่นเองครับรถเป็นรถผู้หญิงใช้นะครับมือเดียวนะครับคันนี้เนี่ยผมไปรับจากบ้านลูกค้าตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะก็คันนี้เนี่ยเช็คศูนย์ตลอดนะครับก็สภาพอยู่โดยรวมเนี่ยเป็นความสมบูรณ์เนี่ยให้เต็มร้อยเลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นคูเปอร์ธรรมดานะครับไม่ใช่ S นะครับก็จะไม่มีเทอร์โบหรือว่าออปชั่นของเรื่องอ่าหลังคานะครับก็ราคาเบามากๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะฟังราคาไปดูความสมบูรณ์กันก่อนนะครับก็ด้านหน้านะครับความสมบูรณ์ของไฟของเขานะครับสังเกตได้ชัดเจนนะครับไฟก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับการออกแบบด้านในโคมนะครับริ้วรอยไม่มีเลยนะครับไม่มีสะเก็ดหินต่างๆนะครับเพราะว่าเราคัดรถมาแล้วนะครับให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับโครเมียมนะครับก็ใสมากๆนะครับดูนะฮะความสมบูรณ์ของโครเมียมต่างๆนะครับกันชนหน้านะครับเอารถเพิ่งมาเมื่อวานนะก็จะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราไปเก็บสีทำสปาให้นะครับซ่อมสีเรียบร้อยนะครับดูความสมบูรณ์ของเขาด้านล่างนะครับต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไฟตัดหมอกก็ไม่มีการแตกนะครับหรือว่าน้ำเข้าอะไรต่างๆเลยนะครับถือว่าสมบูรณ์มากๆโลโก้มินินะครับก็หล่อนะครับใหญ่ๆนะครับก็ดูสวยงามนะครับดีไซน์ของเขาสวยมากๆนะครับช่องลมต่างๆนะครับดูนะฮะริ้วรอยไม่มีเลยความสมบูรณ์แตกหักอะไรงามไม่มีเลยนะครับคันนี้เนี่ยจอดในร่มนะครับค้าเก่ารักมากเลยนะฮะค้าเก่ารักมากเลยนะฮะก็เขาเปลี่ยนนะครับด้านหน้าเนี่ยก็ไม่มีสะเก็ดหินอะไรต่างๆเพราะว่าขับทนุถนอมมากๆนะครับมาดูสติกเกอร์ต่างๆนะครับก็อันนี้เนี่ยเป็นสติกเกอร์เดิมจากโรงงานเลยนะครับกระจกสองข้างด้านข้างนะครับก็แต่งชาติอังกฤษแล้วนะครับทำให้รถมินิคันนี้เนี่ยดูน่ารักมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะฮะโอเคครับเดี๋ยวดูด้านข้างกันบ้างนะฮะด้านข้างคันนี้เนี่ยก็นี่นะครับเด่นมากนะครับธงชาติอังกฤษนะครับเดี๋ยวถัดลงมาด้านล่างนิดนึงนะฮะด้านล่างนะฮะก็เป็นยางนะครับ Pirelli นะครับยางใหม่ๆเลยนะครับปีนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับยางใหม่มากๆ Pirelli ดอกหนาๆเลยนะครับล้อแม็กมีรอยนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับทำสปาทำสีให้เรียบร้อยนะครับเบียดนิดๆนะครับก็ผู้หญิงใช้นะครับมีบ้างนะครับด้านล่างช่วงล่างตรวจสอบแล้วนะครับเมื่อเช้านี้ตรวจสอบด้านล่างด้านล่างเนี่ยไม่มีสนิมหรือว่า ร่องรอยของการพลิกคว่ำต่างๆนะครับถือว่าสมบูรณ์มากๆช่วงล่าง setup ดีมากๆนะครับขี่ดีมากๆนะครับในเรื่องของผ้าเบรกนะครับก็ service มาเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าศูนย์มาเรียบร้อยคันนี้ซื้อไปใช้ได้เลยนะครับสีสันเต็มนะครับตั้งแต่หัวจดท้ายนะครับถือว่าสวยมากๆนะครับนี่นะครับก็ keyless นะครับสามารถที่จะเป็น smart entry นะครับเอากุญแจออกมาได้เลยนะครับสามารถที่จะเปิดได้เลยนะครับด้านบนนะครับคิ้วรีดน้ำต่างๆนะครับหลังคาด้านบนนะครับก็จะเป็น two-tone นะครับด้านบนจะสังเกตได้ชัดว่าข้างบนของเขานะครับก็จะเป็นสีดำนะครับด้านล่างเป็นสีแดงนะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยมีมิติต่างๆของสีสันนะครับทำให้เจ้ามินิเนี่ยคงความน่ารักโดดเด่นนะครับสวยใสไฮโซมากๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับในส่วนของด้านหลังบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังบ้างนะครับในรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับของโฉมนี้นะครับก็ปี สองพันสิบหก นะครับก็จะมีโลโก้นะครับต่างๆด้านล่างเนี่ยเขาจะขึ้นมาตัวใหญ่เลยนะครับแล้วก็สติกเกอร์ลายของเขาเนี่ยจะเป็นรุ่นใหม่ไม่เหมือนกับตัวแรกๆโลโก้ใหญ่นะครับแล้วก็เปิดฝาท้ายเนี่ยเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับโลโก้นะครับคูเปอร์ชัดเจนนะครับดูไฟท้ายนะครับความสมบูรณ์ใสของไฟท้ายเนี่ยไม่มีร่องรอยการแตกลายงานนะครับหรือว่าจิกบุบบินนะครับรบกวนใจนะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้ดูใหม่มากๆนะครับคิ้วรีดน้ำต่างๆนะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแล้วก็ใบปัดน้ำฝนก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเสาเป็นเสายาวนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับคันนี้เนี่ยจอดไม่มีตากแดดด้านบนเนี่ยหลังคาเนี่ยสวยมากๆนะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับไม่มีร่องรอยการเสื่อมของสีเลยนะครับก็คาดว่านะครับคันนี้จอดในร่มดูแลอย่างดีนะครับด้านล่างคิ้วโครเมียมนะครับที่ใส่ป้ายทะเบียนตรงนี้ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็หูลากก็ยังมีฝาปิดอยู่ครบนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังมาถึงสี่จุดนะครับคันนี้ก็เวลาการกะระยะต่างๆก็ถือว่ากะไม่ยากนะครับมีการสัญญาณเตือนหน้าจอนะครับคันนี้เนี่ยผู้หญิงขับเนี่ยเหมาะมากๆนะครับผมลองไป test แล้วนะครับขับค่อนข้างสนุกครับเดี๋ยวไปเปิดดูด้านหลังช่องสัมภาระบ้างนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับเปิดง่ายนะครับไม่หนักมือนะครับก็ดูด้านบนนะครับสังเกตคันนี้เนี่ยก็ไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมหรือเคาะตัวถังมานะครับอยู่ในสภาพเดิมจริงๆนะครับตรวจสอบแล้วใสมากๆนะครับเชือกด้านหลังนะครับอุปกรณ์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับโช้คนะครับผักฝาหลังก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับก็ไม่มีการล้านะครับหรืออ่อนแรงนะครับก็ซื้อไปไม่ต้องซ่อมเฟรมต่างๆนะครับรถไม่เคยชนหนักแน่นอนนะครับตรวจสอบแล้วนะครับช่องด้านหลังนะครับช่องใส่สัมภาระก็พร้อมใช้งานไฟส่องสว่างนะครับก็ยังใช้งานได้ดีนะครับมีช่องต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับเฟรมต่างๆน็อตไม่มีการแกะไม่มีการขยับท้ายสวยเลยนะครับเดี๋ยวไปดู interior ด้านในบ้างนะครับดีไซน์ของเขาเป็นยังไงไปดู โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะภายในกันบ้างนะครับนั่งสบายไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับพวงมาลัยนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับภายในก็จะมีสีดำนะครับเยอะมากนะครับก็ตกแต่งด้วยสีดำนะครับคันนี้เนี่ยโดดเด่นมากนะครับปุ่มต่างๆสังเกตนะครับจาก ตัวแรกเนี่ยจะแตกต่างกันมากนะครับ ตัว minor change นะครับที่ก้ำกึ่งระหว่างปี สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยก็ดูง่ายๆนะครับ ผมสังเกตนะครับ เขาจะย้ายนะครับ ปุ่มเปิดกระจกนะครับ มาอยู่ด้านนี้นะฮะ ในตัวแรกๆเนี่ยโฉมของ สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม เนี่ยปุ่มนะครับกระจกเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ พอ change แล้วนะครับ ตัวนี้เขาจะย้ายมาอยู่ด้านข้างแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาซื้อนะอย่าโดนหลอกนะฮะ อย่าโดน ขายผิดราคานะครับ เอ บี Premium ไม่มีการหลอกลูกค้าแน่นอนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ด้านในตกแต่งด้วยสีดำนะครับ โทนด้านบนนะฮะ ก็ผ้าหลังคาไม่มีหย่อนไม่มีย้วยนะครับ ก็สวยใสมากๆนะครับ คันนี้เนี่ยดูนะครับพวงมาลัยไม่มีการยุ่ยหรือว่าคราบสกปรกต่างๆนะครับ ถือว่าสวยสะอาดมากๆนะครับ แล้วก็เกียร์เป็นระบบ Paddle Shift นะครับ ใบปัดน้ำฝนนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็การวางตำแหน่งของช่องแอร์ต่างๆ ปุ่มต่างๆเนี่ยถือว่าวางได้ดีนะครับ ดูนะฮะ น่ารักไปหมดเลยนะครับ เวลาเราอยู่ภายในของรถมินิเนี่ยเสน่ห์ของเขานะครับ จะกลมๆ ดุกดิกดุกดิกน่ารักนะครับทำให้เราเวลาเราขับเนี่ยเราได้อรรถรสนะครับในความเป็นมินิของเขาเนี่ยการดีไซน์ของเขาไม่เหมือนรถคันอื่นนะครับ ท่านที่ชอบมินินะครับ อย่าลังเลครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่ใสจริงๆนะครับ อย่าคิดนานครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมมาดูนะฮะการดีไซน์นะครับ ช่องแอร์ต่างๆนะครับ ก็สามารถกด auto ได้เลยนะครับ หรือการปรับอุณหภูมิต่างๆ ปรับลมต่างๆ ก็ปุ่มอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเลยนะครับ โหมดต่างๆ ก็ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายนะครับ เป็นแอร์ดิจิตอลตรงนี้ก็จะบอกตัวดิจิตอลนะครับ หัวเกียร์นะครับ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีการหลอร่อนต่างๆนะครับ เบรกมือก็ใส่ให้มันเท่ๆนะครับ ให้มันดูใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีเท้าแขนกลางนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขา ดีไซน์ให้ใส่แว่นนะครับ เท้าแขนเก๊ะก็เล็กๆนะครับ ตามรถสามารถวางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ได้นะครับ เวลาใส่บลูทูธนะครับถักระยะทางไกลๆก็ใส่บลูทูธก็สามารถที่จะวางโทรศัพท์ไว้ในนี้ได้เลยนะฮะ ดีไซน์ดีมากๆนะครับ การปรับเบาะต่างๆนะครับ ถือว่านั่งสบายอะผมว่ารู้สึกว่าผมไม่ได้รู้สึกว่าเล็กเกินไปนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันบ้างว่านั่งสบายไหมไปดูกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ปรับเบาะเลยนะครับ กระโดดขึ้นมานั่งเลยนะฮะ ก็ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ กว้างขวางโอโถงกว้างขวางมากๆนะครับ ก็กระโดดขึ้นมานั่งก็ยังไม่ได้ติดเบาะนะครับ ก็ยังนั่งได้นะครับ เอนหลังได้นะครับ หัวนะครับ ช่องห่างด้านบนก็ค่อนข้างเยอะ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ยังมีช่องห่างเหลือๆเลยนะครับ คนที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิดๆก็ยังนั่งได้นะครับ ไม่ไม่แคบจนเกินไป ด้านข้างเนี่ยเหมาะกับคนรูปร่างใหญ่ก็ยังนั่งได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีเท้าแขนแล้วเนาะ ไม่ค่อยได้นั่งหลังนะฮะ อาจจะไม่แม่นสเปคก็อย่าว่ากัน โอเค สามารถที่จะเท้าแขนเป็นเท้าแขนก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่สัมภาระอะไรต่างๆ ล้วงสัมภาระได้ต่างๆครับ ง่ายๆเลยนะฮะ สุดยอดดีมากๆ คุ้มมากๆ ด้านข้างก็กว้างขวางโอโถงครับ สุดยอดครับ คุ้มค่าราคาไม่แพง ท้ายคลิปผมจะบอกราคา เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปฟังราคา ไปดูหัวใจของเขาก่อนว่าเครื่องคันนี้สมบูรณ์ขนาดไหน ไปดูครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนหลักของเขานะครับนั่นคือหัวใจของเขานะครับเครื่องยนต์ของเขาที่ทาง เอ บี Premium Motor เนี่ยใส่ใจนะครับกับรถยนต์ทุกคันนะครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันบ้างนะครับว่าความสมบูรณ์ของเขาเป็นไงนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับผมได้สัมผัสกับเจ้าของเก่านะครับก็เขาเราตรวจสอบแล้วคันนี้เนี่ยเข้าศูนย์ตลอดระยะของเขาเลยนะครับแล้วพอลูกค้าเนี่ยอยากไปอัพรุ่นเป็นรุ่นอ่าเป็นเป็นรถของ อี วี ไปใช้รถไฟฟ้านั่นเองนะครับก็ลูกค้าก็ขายรถคันนี้มาให้ทาง เอ บี Premium Motor นะครับรถคันนี้นะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับแอร์ต่างๆนะครับการระบายน้ำนะครับระบบการระบายความร้อนต่างๆเนี่ยใช้ได้ดีสมบูรณ์นะครับฝาเครื่องยนต์ไม่มีการเยิ้มของน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับในส่วนของโครงสร้างหลักนะครับคันนี้ก็ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีไขนะครับแก้มซ้ายขวานะครับสีเดิมตรงเบอร์จากโรงงานคานรับบนคานรับล่างเดิมๆฝากระโปรงนะครับเดิมๆเลยนะครับจากโรงงานชิ้นส่วนนะครับไฟก็ไม่มีการเปลี่ยนมาเลยนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนครับผมการันตีโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับรายละเอียดเจ้า MINI Cooper คันนี้นะครับก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มือเดียวนะครับซื้อไปใช้คุ้มแน่นอนนะครับสนนราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับถูกมากๆนะครับน่าจะถูกที่สุดในตลาดนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่เพียง หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับกุญแจครบสองดอกนะครับสภาพสมบูรณ์รถมือเดียว book ครบนะครับกุญแจครบเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับแล้วก็คันนี้เข้าศูนย์ตลอดแน่นอนนะครับผมราคาพิเศษเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแน่นอนครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยากผ่อนแบบไหนอยากอะไรยังไงนะครับสามารถพูดคุยกับทีมงาน เอ บี Premium Motor ได้นะครับทัก ไลน์ แอดมาที่ เอ บี Premium Motor นะครับหรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับชอบคลิปของพวกเรานะครับติดต่อได้เลยนะครับสามารถติดต่อพวกเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับและวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.